Have a heart to heart to heart 더 남자답게 내게 얘기해. 답답하게 말고 위하는 척 말고 아직 너와 나 stay together. Let's have a heart to heart to heart. 내 눈 똑바로 보고 얘기해줘. 말 돌리지 말고.
ของคำว่าคำหรือพยางค์รู้หรือเปล่าคะว่ามันหมายถึงอะไร รู้ไหมคะ ใครรู้มีคะแนนให้ เอาพยางค์ก่อนเพราะว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด ระบบของคำจะเรียงตั้งแต่ระบบไปพยางค์คำวลีแล้วก็ประโยค เรียงจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่นะคะ เอาเป็นว่าไม่ต้องคิดก็ได้เดี๋ยวครูบอกพยางค์นี่ไม่ต้องจดนะฟังเฉยๆเพราะว่ามัน มีส่วน ในการ ไปเกี่ยวพันกับคำเป็นแล้วก็คำตายด้วยนะคะ พยางค์ก็หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งๆจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่ว่าต่างอยู่ที่กับคำคำนี้จะมีกี่พยางค์ก็ได้ แต่ว่าต้องมีความหมายต่างกันที่ความหมายใช่ไหมคะ แล้วก็นักเรียนเข้าใจคำว่าสระเสียงยาวไหมสระเสียงยาวมีกี่เสียง เสียงยาวมีกี่เสียงคะ ที่เราท่องกันอยู่อะอาอีอีอูอูรู้ไหมว่าอะไรคือสระเสียงสั้นอะไรคือสระเสียงยาว ถ้านักเรียนไม่เข้าใจพื้นฐานตรงนี้ นักเรียนไม่สามารถแยกได้ว่าคำไหนเป็นคำเป็นหรือว่าคำไหนเป็นคำตายนะคะ เอาครูสอนใหม่แล้วกันจด เลย เดี๋ยวครูจะลบไอ้นี้ให้นักเรียนสอนสระเสียงสั้น แต่ว่าก่อนที่ครูจะจดให้นักเรียนจำมันก่อน แต่ว่าก่อนที่ครูจะจดให้นักเรียนจำมันก่อน ต้องสระตามที่นักเรียนเคยเรียนมานะ จะไม่ได้เรียงตามนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วสระของไทยเรามี ดั้งเดิมมี 21 รูป 32 เสียง เคยได้ยินไหมที่บอกว่าสระอะเนี่ยแบบสองอันอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าในรูปเขาจะอ่านว่าวิสัญชนี แบบนี้สระอาเขาจะเรียกว่าลากข้าง นี่เขาเรียกว่าพิมพ์อี ตีนเหยียด ตีนคู้ นี่ก็คือ ของเดิมมันเป็นรูปสระ 21 รูป 32 เสียง แต่หลังจากที่เรานำมาผสมให้เป็นของไทย เราก็จะได้สระที่เราท่องกันอยู่อาอาอีอีอูอู เออเออโอโออะไรนั่นเกิดจากรูปสระดั้งเดิมนี่แหละค่ะ รวมกันให้เป็น32รูปแล้วก็32เสียง แต่ว่าครูจะสอนเอาเฉพาะ ให้รู้ให้นักเรียนสามารถแยกได้ว่าคำแยกได้สระเสียงสั้นสระเสียงยาว เดี๋ยวถ้าครูตะแคงหัวไป ทางด้านไหนนี้ด้านนี้ด้านใด ด้านซ้าย
ซ้าย
ด้านซ้ายแสดงว่าเป็นสระเสียงสั้น ด้านขวาสระเสียงยาวครูจะท่องให้ฟังเที่ยวหนึ่งนะ ว่าตามไปเลยนะ อา อี อี อู อู อืออือก่อนเอาใหม่อาอา อีอี อืออืออูอู เอเอ แอแอ ออเออเออโอโอ เอียเอีย เอือเอือ อะไรอีก อัวอัว รึรือ ลือลือแล้วก็อัมไอไอเอาสั้นหมดเลยอัมไอไอเอานี้คือเสียงสั้น เดี๋ยวครูจะจดเอาท่องว่าพร้อมกัน ทำตะแคงหัวไปด้วยเดี๋ยวครูให้จดทีหลัง เอานะ ด้านซ้ายคือสระเสียง
สั้น
ด้านขวาคือสระเสียง
ยาว
เอาพร้อมนะ อา อา อี อี อือ อือ อู อู เอ เอ แอ แอ อ อ เออ เออ โอ โอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว รึ รือ ลือ ลือ อัมไอไอเอาแสดงว่าด้านนี้อัมแสดงว่าสระอัมไอไอเอาเป็นสระเสียง
สั้น
ด้านซ้ายนี่จะสั้นหมดเลยเดี๋ยวครูให้จดนะครูลบไปนี้นะคะเดี๋ยวให้จดไว้หน้าต่อไปวิ่งไปหน้าต่อไป จดไว้นิดนึง ส่วนเรื่องมาตราตัวสะกดนักเรียนรู้ใช่ไหมคะว่า ตัวไหนอยู่ในมาตราแม่อะไร เหมือนลอลิงนี่แม่อะไรคะลอลิง
แม่โกน
แล้วก็ ตัวไหนดี ต่อเต่าแม่ไหน
แม่โกดโกด
แล้วมาตราใดที่มีตัวสะกดมากที่สุด
แม่โกด
เก่งมาก ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแม่กดนะคะมีมาตรามากที่สุดเลยครูไม่สอนแล้วนะครูไม่สอนเรื่องตัวสะกดเดี๋ยวให้จดสระเสียงสั้นสระเสียงยาวนะเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อการแยกคำเป็น
밀어내도 난 다시 내게로 다가가.